นัสนักเตะที่ซื้อขายไม่ได้ท่านผู้ชมนะรุ่นเก้าแปดร้อยห้าแบบซื้อขายไม่ได้พร้อมแล้วไปดิ ดูฮะจะออกเป็นใครรอบนี้นะ เฮ้ย นอร์เวย์มาอีกแล้วตัวเดิมผมว่า เอส ที และใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูกนี่เลยเพจแมงปอบริการเติมเกมมือถือราคาถูก เติมไวปลอดภัยเชื่อถือได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ว่าจะเป็น เอฟ ซี Mobile eFootball Call of Duty ทางร้านมีให้เลือกมากมายตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ใครสนใจกดที่ลิงก์ด้านล่างหรือเพจ Facebook แมงปอบริการเติมเกมมือถือราคาถูกได้เลยนะครับ โอเคนะครับผมสวัสดีทุกๆคนกันด้วยนะฮะวันนี้ก็อยู่กับผม Gapscan เช่นเคยกับเกม เอฟ ซี Mobile นะครับผมโอ้โหสวัสดีปีใหม่กันทุกๆคนด้วยนะครับวันนี้วันที่หนึ่งเดือนหนึ่งปีสองพันยี่สิบห้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วแน่นอนนะ เอฟ ซี Mobile เนี่ยก็อยู่กับเราเหมือนเดิมวันนี้จะมาแจกโค้ดท่านผู้ชมด้วยนะฮะแล้วก็จะมาอัปเดตในส่วนของกิจกรรมต่างๆเมื่อคืน เอฟ ซี Mobile ได้มีการลงนักเตะมาเป็นที่เรียบร้อย Winter Wonder Week ที่สามเดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมกันแล้วก็ ที โอ ที วาย มีเปิดทางด้านของ อาร์ ดับเบิลยู มาแล้วนะทุกคนนะเป็นการเสียเวลานะครับผมนะวันที่หนึ่งก็รับมัดเชหนึ่งตัวไปได้เลยฮะท่านผู้ชมนะกดรับไปเลยฮะโอ้โหวันที่หนึ่งทั้งทีสุขสันต์วันปีใหม่แจกบัตเชลาโน่แค่ตัวเดียวฮะ <laughs> บอกเลยนะนึกว่าจะแจกสักแพ็คแบบร้อยบวกร้อยห้าอะไรอย่างงี้มันให้เปิดก็ยังดีนะท่านผู้ชมแล้วสุดท้ายแจกมัดเชมาตัวเดียวครับโอเคไม่เป็นไรนะทุกคนนะก็โค้ดเนี่ยผมได้กดรับเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะมันจะมีชื่อว่า New Year New Pack นะที่ผมขึ้นให้เลยนะผมนะใครที่สงสัยเนี่ยเอาโค้ดตรงนี้ไปใส่ในในส่วนของ Redeem Code นะจะ search ไปเลย เอฟ ซี Mobile Code อะไรแบบเนี้ยก็ล็อกอินเสร็จสับเรียบร้อยเราก็เอาโค้ดที่ขึ้นให้เนี่ย New Year New Pack เนี่ยไปใส่ด้านในก็สามารถรับของรางวัลเหมือนที่ผมได้รับเลยนะท่านผู้ชมนะโอเคนะกดรับไปเลยนะเดี๋ยวมาดูว่าโค้ด New Year New Pack เนี่ยจะดีต้อนรับปีใหม่หรือเปล่านะ เปิดไปเลยนะท่านผู้ชมนะปัดขวาเพื่อหวังผลนะโค้ดฟรีก็ดีอยู่แล้วฮะโอ้โหได้มา เฮ้ยใครไปแบบวะโอ้โหมาเกวสครับผมหกล้านฮะเก้าสาม เอส ที ฮะก็ถือว่าได้อยู่นะอย่างน้อยก็แจกเงินประมาณเจ็ดล้านมัดเชกตัวหนึ่งนะสำหรับปีใหม่ของทาง เอฟ ซี Mobile นะ โอเคประมาณนี้แล้วกันนะทุกคนนะของกิจกรรม Winter Wonder Week ที่สามนะเมื่อคืนทางด้านของ เอฟ ซี Mobile เนี่ย spoil เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยในส่วนของแกลเลอรี่นะฮะ Week ที่สามแน่นอนว่าเปิดมานะฮะโอ้โหก็เหมือนที่เราคาดไว้นะทุกคนนะไม่ได้หนีจากตรงนี้เยอะแยะมากมายนะฮะก็บอกเลยว่ามีฮาซาคอมพานีเดอะบอยโอโคชามาซาอุยอีซักเปโดปอโรครับผมโอ้โหตอนแรกผมคิดว่าในส่วนของฮาซาน่าจะมา แอล เอ็ม นะสุดท้ายมาเป็น แอล ดับเบิลยู หนึ่งร้อยห้า บอกเลยว่าถ้ามาแบบนี้เนี่ยน่าเล่น น่าโดนมากๆผมแล้วก็มีกอมปานีร้อยห้าเดอะบอยร้อยห้าไม่รู้ว่าเดอะบอยตัวนี้เนี่ยจะกลับมาทวงบัลลังก์กลับคืนได้หรือเปล่าก็ต้องมารอดูนะโอโคชารอบนี้มาเป็น อาร์ เอ็ม นะฮะไม่ได้มาเป็น อาร์ ดับเบิลยู นะมาเป็น อาร์ เอ็ม ร้อยสี่ฮะมาซาอุย อาร์ บี ร้อยสี่จากแมนยูผมว่าใครที่ชอบแมนยูเนี่ยน่าจะต้องโดนเนี่ยในส่วนของมาซาอุยนะเพราะว่าเขาไม่ค่อยมีแบ็คขวาดีๆนะอันนี้ก็จัดให้แล้วนะแล้วก็อีซักร้อยสี่อาจจะเป็นอีกตัวหนึ่งที่ความเร็วเนี่ยน่าจะเกินร้อยสิบฮะผมมองว่าซ้ายห้าขวาห้าตัวนี้ก็น่าจะเป็นอีกตัวหนึ่งที่ตอบโจทย์ต้องรอลุ้นว่าค่าพลังเนี่ยจะเป็นแบบไหนในส่วนของอีซักนะไม่รู้ว่าจะเป็นอ่าสี่ดาวสี่ดาวครึ่งหรือว่าแบบไหนนะถ้าเกิดว่าค่าพลังมันสวยๆมีเลี้ยงเร็วเนี่ยบอกเลยว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าโดนมากๆในส่วนของอเล็กซานเดอร์อีซักนะเสียดายไม่มาร้อยห้านะแล้วก็เปโดปอโรของทางสเปอร์ครับผม อาร์ บี ร้อยสี่ตัวหนึ่งก็เป็นอีกตัวที่น่าจับตามองเหมือนกันนะท่านผู้ชมนะแล้วก็อีกตัวหนึ่งเนี่ยที่ไม่ได้มีหลุด spoil ในส่วนของไอคอนเนี่ยเขามองว่าน่าจะเป็นทางด้านของเปเล่นะฮะเปเล่เนี่ยหลายคนเนี่ยผมว่ามาแน่นอนแหละแต่ว่าไม่ขึ้นในตรงนี้นะฮะน่าจะกักไว้ก่อนในส่วนของ e-sport นะเปเล่เนี่ยตัวล่าสุดเนี่ยเขาเข้ามาจะเป็นตัวนี้ฮะท่านผู้ชมนะหนึ่งร้อยหนึ่ง เอส ที ตัว Retro Star เลยฮะตัวนี้ค่อนข้างเก่ามากแล้วนะแล้วก็ มีคนคาดหวังว่าน่าจะเป็นตำแหน่ง เอส ที อีกทีนึงแต่ว่าในความรู้สึกผมเนี่ยผมมองว่าเปเล่รอบนี้เนี่ยน่าจะมาเป็น ซี เอ็ม นะแล้วก็น่าจะมาเป็นขวาห้าซ้ายสี่เหมือนเดิมนะส่วนใหญ่เนี่ยไม่เห็นซ้ายห้าขวาห้านะเปเล่ไม่เหมือนยูเซนะฮะอาจจะไม่น่าเล่นเท่ายูเซหรอกแต่ว่าคนอาจจะชอบในความของอ่าเป็นไอคอนเป็นตำนานอะไรแบบนี้นะส่วนของเปเล่นะ work rate น่าจะประมาณนี้แหละทรงๆนี้นะน่าจะไม่มาเลี้ยงไม่มีเลี้ยงเร็วเหมือนเดิมแหละผมคิดว่าน่าจะมาแบบหัวไม่ห่างจากตัวนี้มากหรอกเดี๋ยวต้องดู โอ วี อาร์ อีกทีว่าจะมาเป็นแบบไหนนะแต่ผมคิดว่าน่าจะมาร้อยห้าแหละยังไงก็ร้อยห้าแต่ต้องดูฝีเท้าว่าจะน่าเล่นหรือเปล่าในส่วนของเปเล่นั่นเองนะครับแต่ว่าคาดว่าน่าจะมา ซี เอ็ม แน่นอนนะไม่หนีจากตรงนี้นะโอเคประมาณนี้แล้วกันในส่วนของ Winter Wonder วีคที่สามนะผมว่าวันพรุ่งนี้เนี่ยอัปเดตมาเนี่ยน่าจะประมาณนี้แหละทุกคนนะอัปเดตวันพรุ่งนี้แปดอ่าไม่ใช่วันพรุ่งนี้เดี๋ยวขออภัยนะอัปเดตวันที่เก้านะต้องดูอีกทีว่าวันที่เก้าเนี่ยจะมาแบบไหนหรือว่าไม่แน่อาจจะอัปเดตวันพรุ่งนี้เลยก็ได้ต้องรอติดตามดูอีกทีนึงนะโอเคนะต่อไปเป็นในส่วนของศูนย์ฟุตบอลนะท่านผู้ชมนะศูนย์ฟุตบอลเนี่ยก็มีเปิดมาแล้วแหละในส่วนของแมตช์สำคัญเนี่ยเป็นคู่ระหว่างแมนยูเจอสเปอร์นะฮะแล้วก็มีปารีสโมนาโกฟิออนาโปลีแล้วก็เป็นเรนเจอร์เจอเซลติกนะฮะก็ ถามว่าน่าโดนไหมผมว่าก็น่าโดนน่าเล่นอยู่ส่วน ที โอ ที ดับเบิลยู เนี่ยหลายคนก็ถามผมมานะผมเดี๋ยวผมวันนี้มาฝากในส่วนของอ่า เอฟ ซี ยี่สิบห้าแล้วกันผมว่านักเตะ ที โอ ที ดับเบิลยู เนี่ยจะเข้ามาวันที่เก้าเขาบอกว่านักเตะพวกนี้เนี่ยมันก็จะอิงจาก เอฟ ซี ยี่สิบห้านะผมว่าก็ไม่น่าจะหนีจาก เอฟ ซี ยี่สิบห้าหรอกเดี๋ยวเปิด spoil ให้ดูนะฮะ เอฟ ซี ยี่สิบห้าเขาประกาศมาแล้วนะเมื่อคืนเนี่ยจะเป็นทางด้านของเอ็มบัปเป้ครับผมนะมีดิบาร่าโอซิเมนคิมมิดดีอาร์ครับผมมีฟาเบียนหลุยฮะมีทางด้านของอ่า กาเบรียลเจซุสนะ มีเดปาลแพทริกชิกฮะแม็กเคนนี่นะ แล้วก็เขาจะสุ่มออกมาทางด้านของอ่า ที โอ ที ดับเบิลยู เนี่ยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ประมาณ สิบแปด ตัวนะท่านผู้ชมนะ เดี๋ยวผมลองนับอันนี้ก่อนนะหนึ่งอันนี้เนี่ยมีประมาณ ยี่สิบ กว่าตัวนะ อาจจะคะกันมาแหละ แล้วก็เอามา เอามาสุ่มแล้วก็มาคะดูว่าจะเอามาตำแหน่งไหน แต่ผมคิดว่ายังไงเอ็มบัปเป้น่าจะมารอบนี้นะ ที โอ ที ดับเบิลยู รอบนี้ผมว่าเอ็มบัปเป้โอซิเมนอะไรเงี้ยมาแน่นอนนะผมเจซุสอะไรเงี้ยเพราะว่า อ่ามันเล่นดีไงเออมาดริดก็ชนะรัวๆนะอาร์เซนอลก็ชนะเหมือนกันนะ ผมว่าน่าจะมาทรงนี้นะดีดีอาร์สก็น่าจะมาเหมือนกันนะฮะโอเค ประมาณนี้แล้วกันในส่วนของ ที โอ ที ดับเบิลยู นะ อันนี้ก็เป็นคาดการณ์นะทุกคนนะ ยังไม่ชัวร์ว่าจะมาแบบไหนเหมือนกันแต่ผมอะคาดไว้ว่าน่าจะมาทรงนี้นะฮะท่านผู้ชมนะฮะเออประมาณนี้แล้วกันต่อไปในส่วนของอ่า ที โอ ที วาย นะผมนะ เมื่อคืนมีหลุด spoil ในส่วนของตำแหน่ง อาร์ ดับเบิลยู นะฮะนี่ฮะ อาร์ ดับเบิลยู รอบนี้เนี่ยเขาเปิดมาเป็นทางด้านของโมซาร่าครับผมนะ แล้วก็มีลามินยามาลนะ มีซาก้าแล้วก็ลาฟินยานะฮะ ต้องโหวตกันแหละว่าใครจะได้ Ultimate ที โอ ที วาย แต่ว่าพวกอ่า nominate เนี่ยซาร่ายามาลซาก้าลาฟินยามาแน่นอนนะผมนะ แต่ว่าเขาจะโหวตกันว่าตัว Ultimate จะเป็นตัวไหน ใครที่ชอบซาร่าก็โหวตซาร่า ใครชอบยามาลก็โหวตยามาลนะครับผมนะ โอเค ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับวันนี้นะก่อนจากกันไปเดี๋ยวผมขอจัดแพ็คให้กับท่านผู้ชมเหมือนเดิมนะแพ็ค สองพันห้าร้อย แต้มเหมือนเดิมผมนะลุ้น เก้าสิบแปด ถึง หนึ่งร้อยห้า แบบซื้อขายไม่ได้นะผมนะเผื่อฟุกออกอองรีอะไรแบบนี้นะ ถ้าเกิดว่าได้จริงเนี่ยผมบอกเลยว่าลั่นแน่นอนนะผมนะ ชุดไอพร้อมแล้วจัดเลยผมนะ ปัดขวาที่ เอฟ ซี Mobile ฮะ มา ไปดิ ดูฮะ จะออกเป็นใครรอบนี้นะ เฮ้ย นอร์เวย์มาอีกแล้วตัวเดิมผมว่า เอส ที มาแน่นอนฮะ โอ้โห เกลือจัด โอ้โจชัวคิง ตามนั้นนะท่านผู้ชมนะ โจชัวคิงมึงมาอีกแล้วนะ โอเคแล้วผมนะ ใครที่ชอบใจก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กันด้วยนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ สวัสดีปีใหม่ทุกคนด้วยนะ ไปแล้ว บ๊ายบาย